กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมรายการ Call Me Gamer กับเกม Granny นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะ ผมจะมาสอนมือใหม่เล่นแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ก็สำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เล่นเป็นโหมด Easy นะครับ ก็มา ก็ไปรับชมกันครับ อ่ะ มา ก็สำหรับมือใหม่เนี่ยที่เกิดมานะ ก็อย่าเพิ่งไปชนโต๊ะแล้วก็ซ่อนนะอย่านะ ก็ผมแนะนำว่าให้รีบไปหาของก่อนนะ ยายแกเดินช้านะ อย่างรอบนี้เราเจอเป็นกุญแจรถนะ ถ้าเราอยากลงไปแบบรวดเร็วนะ ก็ผมแนะนำว่าให้ลงมาฝั่งนี้นะ แล้วก็เนี่ยปากุญแจรถมาฝั่งนี้ปึ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็ซ่อนนะ เนี่ยตรงเนี้ยคือยายแกจะไม่เห็นนะ เนี่ยดูนะ มันไม่เห็นนะ เห็นว่ามันไม่เห็นผม มันตาถั่วนะ เนี่ยเห็นปะมันจะไม่เห็นเรานะ เนี่ยเห็นไหม เราก็เดินออกไปได้แบบชิลๆเลยนะ ก็นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เราจะมาไขตรงนี้นะ แล้วเราก็ชนตรงนี้ปากุญแจรถเข้าไป เราอาจจะซ่อนหลังประตูก็ได้นะ ยายแกไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะว่ายายแม่งไม่เห็นนะเว้ย เออเนี่ยดูนะ เห็นปะยายแกไม่เห็น เห็นไหม แค่เนี้ย คือถึงเราใกล้ชิดกับยายแต่ว่ายายแกจะไม่รู้นะ มันควายเออ มาแล้วเราก็ไปไขเอากุญแจอาวุธนะ ก็เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชั่นจาก Play Store นะครับ ก็ map มันจะเยอะหน่อยนะ ก็ต้องหาของให้ทั่วนะครับ ต้องรอบคอบนิดนึงนะ คลิปนี้จะผ่านแบบไหนดีครับ ผ่านแบบรถดีไหม หรือผ่านแบบประตูดี ผมว่าผ่านแบบรถดีกว่า เพราะว่าไหนๆมันก็เป็นเวอร์ชั่นที่แบบมันผ่านทางรถได้แล้วเราก็ผ่านทางรถเลยแล้วกัน เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะยิงยายก่อนนะ แล้วหลังจากที่ยิงยายเสร็จเนี่ยเราจะต้องมายิงไขควงนะ มา ก็ไม่ต้องไปกลัวนะว่ายายแกจะฟื้นเร็วหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าโหมด easy มันสลบ2 นาทีนะ ก็เนี่ย คือถ้าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วกลัวเนี่ย ผมแนะนำว่าให้หลบอยู่ในอุโมงค์นี้นะ คืออุโมงค์เนี้ยมันเป็นอุโมงค์ที่แม่งแบบโคตรโกงเลยเว้ย เพราะว่าแบบคือยายแม่งเข้ามาไม่ได้ไงเว้ย นั่นแหละแม่งโคตรโกงเลย เออ ผมบอกเลยนะ มา แล้วหลังจากที่เราได้ safe key เนี่ย เราจะต้องมาไขตรงนี้นะ คลิปนี้เป็นการสอนเล่นมือใหม่เลยนะ มา ก็หาของให้ทั่วนะครับ ตรงนี้มีอะไรไหม โอเค เจอกับดักแบบนี้เราสามารถเดินอ้อมได้นะ เดินแบบเดินไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เออ เราเจอค้อนแล้วก็เอามาก่อนก็ได้ ยายแกเกิดช้านะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าบางทีแม่งอาจจะเกิดเร็วก็ได้ ปึ๊บ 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 เล็งให้ตรงนะ แล้วผมก็จะเดินข้ามไปเลยนะ อ่ะ โอเค เสร็จปุ๊บก็เดินกลับ เนี่ย แค่นี้ง่ายๆ ทีนี้เราก็จะรอยายแกมานะ เพราะว่าผมคิดว่ายายแกน่าจะเกิดแล้วนะตอนเนี้ย ยายแกน่าจะเกิดแล้วนะ มา ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้จับเวลานะ พอดีว่าไม่มีนาฬิกานะ ก็เลยไม่ได้ต้องกะเวลาเอานะว่ายายแกเกิดยังอ่ะ ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยเราก็แนะนำว่าให้อยู่ในอุโมงค์นี้ไปก่อนนะ เออ ถ้าไม่ชัวร์ก็อยู่ในอุโมงค์ไปก่อน เพราะว่ายายแกเข้ามาไม่ได้ เนี่ยเห็นปะคือเราต้องกะเวลาดีๆนะ เนี่ยเห็นปะยายแกเข้ามาไม่ได้นะ ต้องกะเวลาดีๆอ่ะ ไม่งั้นถ้าเกิดแบบลงไปแบบโง่ๆแบบไม่กะเวลาก็อาจจะเจอยายก็ได้นะ เฮ้ย เนี่ยเห็นไหมยายแกช้ามาก ก็ต้องระวังนิดนึง คือยายมันแบบมันช้าจริงเว้ย เราเจอเป็น spark plug นะ ยิง โอเค ยิงเสร็จปุ๊บก็ step เดิมนะ ก็เราก็ไปหาของเรื่อยๆนะ ก็คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่ามัน map มันเยอะไง มา อย่างที่บอกนะว่าเกมนี้คือมันเล่นง่ายๆนะ ก็แค่แบบหาของเรื่อยๆอ่ะ เออ สำหรับใครที่แบบยังกลัวยายอยู่ผมก็แนะนำว่าให้เล่นเป็นโหมด practice นะครับ เพราะโหมด practice เนี่ยมันคือมันแบบยายแกไม่อยู่บ้านเว้ย ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่โคตรดีเลย ยายไม่อยู่บ้านเนี่ย ตรงนี้มีของอะไรไหม ไม่มีว่ะ เฮ้ยเราเจอเป็นไกปืน เราก็เอาได้นะไกปืนอะ เอาปืนลูกซองมา ตรงนี้มีอะไรไหม หาให้ทั่วเลยนะตอนนี้ ระหว่างที่ยายแกสลบนะ แตงโม พี่เต้เซนไฟเออร์ ถุย ก็ มา เดี๋ยวต้องซ่อนแล้วแหละ เพราะว่านี่มันก็ น่าจะเป็นเวลาที่ครบ2 นาทีแล้วมั้ง ผมก็ไม่ชัวร์นะ เล่นเกมเนี้ยเวลายิงยายเราก็ต้องระวังด้วยนะเว้ย เพราะว่าแบบ คือไงอ่ะ คือเขาเรียกว่าแบบบางทีมันอาจจะแบบมันเกิดตรงหน้าเราแบบเนี้ยแล้วเราอาจจะโดนยายฟาดก็ได้นะ อันนี้ผมพูดจริงนะเว้ย ผมเคยเล่นแบบ เล่นโหมดอะไรวะ คือผมเคยเล่นแบบไม่อัดคลิปเว้ย เป็นเวอร์ชั่นเก่าอ่ะ นั่นแหละผมหาของอยู่ดีๆแล้วมันมาเกิดตรงหน้าเนี่ย แล้วก็โดนยายฟาดเฉยเลย นั่นนี่เหมือนมันเป็นบั๊กหรืออะไรไม่รู้นะ คือมันแบบเหมือนมันเดินเองอะ เมื่อกี้ ถ้าไม่ชัวร์ก็แนะนำว่าให้อยู่ตรงนี้นะ ที่แน่ๆคือยายแกไม่ได้เกิดแถวเนี้ย ยายจะเกิดอย่างมากก็ห้องใต้ดินนะ ถ้าใกล้เราที่สุดอะ หรือไม่ก็ห้องข้างบนนะ ผมไม่ชัวร์ว่ะ ก็ ต้อง อะไรอ่ะ ต้องเช็คให้ชัวร์นะ ก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้มัน ไม่ได้อยู่ใกล้ที่ที่ยายจะเกิดอะอย่างแถวเนี้ยคือยายมันไม่ได้เกิดแถวนี้ไง ก็เราก็ สบายใจได้ เนี่ยเห็นปะ คือถ้าเกิดเราแบบเราไม่กะเวลาดีๆเนี่ย เราก็อาจจะโดนยายฟาดได้นะ มา มีของอะไรไหมเอ่ย ใช่ผมยังไม่ได้ไปไขตรงห้องใหม่เลยนี่หว่า มันต้องใช้ค้อนด้วยเฮ้ย ค้อนผมทิ้งไว้ข้างบน เกมนี้เวลายิงยายเสร็จแล้วเนี่ย คือเราควรกะเวลานะ เพราะถ้าแบบไม่กะเวลาเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะแบบไปเจอยายได้นะ แบบกำลังหาของเพลินๆแล้วเจอยายอย่างเงี้ย ก็ชิบหายได้นะ แล้วเราเจอครีมนี่หว่า เราไปตัดข้างบนก่อนก็ได้ ทำไมผมไม่ไปตัดข้างบนก่อนวะ ลืมเลย ตรงนี้ถ้าเกิดจะเดินข้ามเนี่ยแนะนำว่าค่อยๆเดินดีกว่านะ เว้นแต่ว่าเซียนแล้วก็จะเดินข้ามได้เลยนะ อย่างของผมผมก็ยังไม่ได้ถือว่าผมเซียนนะ เพราะว่าผมก็ยังแบบกลัวๆอยู่เว้ย ถ้าเดินไม่ดีอาจจะตกได้นะ ถ้าจะเดินแบบเดินเร็วๆเลยผมแนะนำว่า ต้องเล็งให้ตรงนิดนึงนะ แบบไอ้ pointer อะมา รู้สึกว่ายายแกจะเกิดไวนะ ไวหรือช้าวะ ประมาณนี้ แล้วเราก็มาเก็บกระสุน แล้วก็เตรียมยิงยายใหม่อีกรอบ ผมขอดูก่อนนะว่ากี่นาทีแล้ว 10 นาทีเอง ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ เพราะว่าเราก็เจอของมาส่วนหนึ่งแล้ว อันนี้ เป็นการสอนเล่นสำหรับมือใหม่นะครับ คลิปนี้เหมาะกับมือใหม่นะครับ ส่วนใครที่เซียนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้ถือว่าผมเซียนมากนะครับ เพราะว่าผมก็ยังแบบกลัวๆอยู่นิดนึง คือถ้าเซียนจริงเว้ย คือมันจะแบบนั่นไง มันเกิดตรงนู้นนะ มันเกิดตรงนู้น ยิง เห็นว่าบางทีมันจะสุ่มที่เกิดนะเว้ย คือถ้ายังไม่เซียนเนี่ยก็แนะนำว่า ควรเล่นแบบ safe นิดนึง ผมทิ้งค้อนไว้ไหนวะ ลืมอีกแล้ว ของทุกชิ้นสำคัญหมดนะ ถ้าขาดของแม้แต่ชิ้นเดียวก็คือ จบเลยนะ ก็คือผ่านไม่ได้นะ ถ้าเกิดขาดของนะ เกมนี้ห้ามมองข้ามของนะว่าอย่าง เช่นแบบรีโมทอะไรเงี้ยไม่สำคัญ ห้ามนะ ถ้ามองข้ามนี่คือมึงพลาด ไกลปืน ผมจะเอามายิงยายก่อนก็ได้เนี่ย ปึ๊บ มา ผมโคตรเสียวเลยว่าแม่งแบบแม่งจะเกิดแถวเนี้ย2 นาทีมันนานนะเว้ย แต่ว่าแบบมันก็ไม่ได้นานมากอะ คือจะบอกว่ามันนานมันก็ไม่ได้นานแบบโอ้โหนานแบบ อะไรอะครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่จะบอกว่าเร็วเหมือนวินึง มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นอะ ก็ต้องระวังนิดนึง อย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นอะมันเกิดแถวนู้นใช่ปะ เนี่ยไม่แน่รอบนี้มันก็อาจจะเกิดแถวนี้ก็ได้ ผมทิ้งไอ้ด้ามปืนไว้ไหนวะ ไว้แถวนี้ ใช่ไหม ผมจำได้ โอเคไม่เป็นไร ก็โยนใหม่อีกรอบก็ได้นะ ไกปืนไอ้ปืนอะ ปืนหน้าไม้อะผมเอาไปทิ้งไว้ไหนเนี่ย คือผมเป็นคนที่แบบว่าขี้ลืมง่ายมากเว้ย ตอนนี้เป็นเวลาที่แบบมันสุ่มเสี่ยงมากเลยถ้าเกิดผมเดินไปแถวนู้นอะ มีโอกาสที่แบบว่าจะเจอยายแบบจะเอ๋เลย มันมีโอกาสมากนะเว้ย แล้วยายมันไม่เกิดสักทีเว้ยเฮ้ย เรียกมันหน่อยก็ได้ ปึ๊บ นั่นไงแม่งมาแล้วไอเวน จ้าเอ๋ มันมาผมก็กระโดดข้ามดิ ชิบหายแล้วแม่งตามหลังกูมาแล้วไอเวนเลย ดีนะที่ผมเล่นเป็นแบบโหมด easy อ่ะมันก็จะแบบมันช้าๆหน่อย แต่ก็ต้องระวังนิดนึง ตรงนี้มีของอะไรไหมผมยังไม่ได้ดูเลย Witch Handle เกมนี้ผมมีอะไรอยากจะบอกมือใหม่เว้ย โยนของมาตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บ ผมจะรอดูเว้ย ผมจะรออยู่ตรงเนี้ย คือมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นการหลบที่ดีมากเลย เอาจริง จะหลบตรงนี้ก็ได้หรือจะหลบห้องข้างล่างก็ได้นะ ชนไป โอเคผมว่าผมลงดีกว่า แล้วก็เรียกยายมาตรงนี้เลย ปึ๊บ เกมนี้ถ้าใครเล่นแล้วกลัวเนี่ยก็แนะนำว่าให้หลบอยู่ในอุโมงค์นี้บ่อยๆนะ หลบที่ไหนก็ได้ที่ยายแม่งแบบแม่งเข้ามาไม่ได้เนี่ยเห็นปะมันเข้ามาไม่ได้นะ ควายปะล่ะ เกมนี้แค่มีแบบท่อให้เรามุดเนี่ยมันก็โกงมากแล้วนะ ก็ไม่ต้องไปกลัวนะ สำหรับมือใหม่เนี่ยแนะนำเป็น easy โดยเฉพาะเลยนะ หรือถ้าใครกลัวมากกว่านั้นก็ practice ไปเลย โอเค ก็หมุนไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราไม่เรียกยายมาฝั่งนี้เราก็ไม่ต้องกลัวนะ เว้นแต่ว่าแม่งแบบแม่งเดินมาเองอย่างเงี้ย อันนี้จะน่ากลัว โอเคเราเจอเป็นไอ้ส่วน engine part หรืออะไรเนี่ย มานี่ดียาย ปึ๊บ เนี่ยถ้าเราได้ยินเสียงเนี่ยเหมือน เสียงคนเปิดประตูเนี่ยก็คือยายมันมานะ ไม่เห็นกูจริงดิ เนี่ยแค่นี้เราก็กระโดดข้ามได้แล้ว เนี่ยมันช้านะมันเต่าแบบเต่ามากเลยเว้ย เนี่ย แล้ววิธีทำให้ยายแกแบบช้าลงก็คือปิดประตูอัดนะ แบบที่ผมทำเมื่อกี้ก็คือปิดประตูไปก่อน มันจะเป็นการแบบทำให้ยายแกต้องเสียเวลาเปิดประตูนะ ซึ่งแม่งบอกเลยว่าเป็นการชะลอเวลาดีมาก เป็นการแบบ ลดเวลาการเดินของยายได้ดีมากเลยแหละ เนี่ยแค่นี้แล้วเราก็มุดเข้ามา ยายแกจะไม่เห็นเรานะ เนี่ยเห็นปะมันไม่เห็น โอเคมันชนรั้วของมันเองนะอันนี้ผมไม่เกี่ยว ก็เราก็ขึ้นไปหาของต่อ ก็เดี๋ยวมาดูหน่อยดิตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้ไม่มี ตรงเนี้ย ไม่มีไม่มี ตรงนี้เป็น Playhouse Key เอาไว้ทำอะไรวะ เอ้ย Playhouse Key เดี๋ยว Playhouse Key เออใช่ผมต้องไปหาอาหารนกก่อน อาหารนกน่าจะอยู่ที่ห้องของแมงมุมนะ ถ้าให้เดานะ ปึ๊บ โยนมา โอ้โหโอ้โหใจเย็น คุณยายใจเย็น โอเคเนี่ยแค่นี้เราเรียกมันมาแล้วเราก็ขึ้นเลย เราก็ระวังแค่นิดหน่อยนะว่าแม่งแบบมันแค่เดินมาแล้วมันก็เดินกลับเนี่ย ก็ระวังแค่นิดเดียว ซึ่งผมว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นหรอก มา เนี่ยแล้วเราก็ อาจจะเรียกมันมาตรงนี้ก็ได้อะ เนี่ยแล้วมันก็ถึงจะขึ้นมาเห็นว่ามันเต่าอะ เอาจริงคือเต่าแบบเต่ามากเลยเว้ยแฮ่ แฮ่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 ผมว่ามันน่าจะเห็นแล้วแหละ เอาจริงผมว่ามันน่าจะเห็นนะ ปึ๊บ โยนไป ปึ๊บ โยนไป แฮ่โอ้กูตกใจหมดไอ้ห่านี่ ตกใจนะเฮ้ย ลงเลยลงเลยตอนนี้ลงเลย ผมก็ไม่ได้รีบมากนะ กับดักอีกแล้วไอเวนดีนะแม่งหลบได้ หลบกับดักไปก่อน โอเคแล้วเราก็มาไขตรงนี้เอาออก ออกไป ปึ๊บ ปึ๊บ ออกออกเรียบร้อย ออกหมดยังวะโอเคออกหมดแล้ว ทีนี้ก็ มา ดูก่อนว่ามันอยู่แถวนี้ไหม โอเค มันไม่อยู่แถวนี้นะครับ โยนไป โยนไป เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมคิดอะไรบางอย่างออกว่ะ เหมือนผม บรรลุธรรม ถุย มันไม่เห็นใช่ปะ ต้องระวังนะ บางทีมันเห็นได้นะ ปึ๊บ ขึ้นเลย ขึ้น ขึ้น ขึ้นดิ มันขำอีกแล้ว ถ้าได้ยินเสียงมันขำหรือว่ามันพูดอย่างเงี้ย คือให้รู้ไว้เลยนะว่ามันกำลังจะออกจากบริเวณตรงนั้นนะ ฝั่งไหน ไอ้ยาย กูไม่ตลกนะ แม่งจะมาแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค ถ้าไม่ชัวร์เราก็ลงไปล่อยายอีกรอบ เรียกมันไปฝั่งนู้นอีกรอบนึงอ่ะ ก็ อาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ว่า safe กว่านะ กี่นาทีแล้วเนี่ย 19 นาที เกือบเกือบ20 นาที โอเคนะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าคลิปนี้อาจจะนานหน่อย เพราะว่าคือแบบ ต้องเข้าใจเนาะ เพราะว่ามัน map มันเยอะไง เวอร์ชันใหม่แม่งอัปเดตแบบ โอ้โห มึงจะอัปเดตอะไรนักหนาเนี่ย อัปเดตแบบบานตะไทยเลย โคตรเยอะ โอเค อย่าให้มันเห็นนะ ถ้าเห็นแม้แต่นิดเดียวก็คือมึงตายอ่ะ เออ โอเค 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 จังหวะนี้กำลังไปได้สวย ไปได้สวยใช่ไหม ใช่ไหม โอเค มันกำลังจะออกจากห้องใต้ดินนะ ก็เราก็เรียกมันมาอีกรอบก็ได้ เฮ้ ผมว่ามันน่าจะเห็นผมแล้วแหละ มันเห็นแล้วไง อันนี้คือมันเห็นแล้วนะ นี่เนี่ย ยิงจากระยะไกล ปึ๊บ หยิบกระสุนมา โอเคแล้วจากนั้นยังไงต่อ น้ำมันผมยังไม่ได้เอาเลย โอเคผมคิดอะไรออกแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาไอ้กุญแจสำหรับเปิดห้องน้องแมงมุมก่อนแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อยู่ไหนวะ เออใช่ตรงนี้ผมยังไม่ได้หาเลยนี่หว่า พ่อมึงกับดักเวน ไอ้กับดักชิบหาย แน่กุญแจห้องแมงมุม special key เออกุญแจพิเศษพิเศษจริงๆแหละ กุญแจบ้าอะไรรูปร่างเป็นแบบนี้ พิเศษสมชื่อเลยอะ โอเคกับดักมันจะหายไปเองนะ เกมเนี้ยเวลาที่ยายวางกับดักนะ คือถ้าเราไม่ได้เหยียบกับดักหรือว่าอะไรอะ กับดักมันจะอยู่ตรงนั้น สักพักหนึ่งอะแล้วมันก็จะหายไปเองนะ ส่วนสำหรับห้องแมงมุมเนี่ย ผมแนะนำว่า ใครที่กลัวแมงมุมก็ยิงตรงปุ่มแดงนั้นนะ เล็งสูงหน่อยนะแล้วก็ยิง ปึ๊บแค่นี้มันจะทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะแมงมุมอ่ะ เว้นแต่ว่าแม่งบัฟอ่ะเอ้ยแม่งบั๊กอะ บัฟอะไรล่ะ บั๊กผมพูดผิด เว้นแต่ว่ามันบั๊กนะถ้ามันบั๊กนี่ก็คือมึงชิบหายอะ แต่ผมว่าแม่งไม่น่าจะบั๊กหรอกเพราะว่ามันอัปเดตมาเยอะแล้วไง ผู้พัฒนาเกมเขาพัฒนามาเยอะแล้วมันก็ไม่น่าจะมีแบบ บั๊กอะไรโง่ๆที่ทำให้คนดูเขาตกเอ้ยที่ทำให้คนเล่นเขาแบบตกใจหรอก มา อาหารนก ผมว่าผมผ่านได้แล้วนะเอาจริงอะ ปึ๊บ เกมนี้ยายเขาไม่สามารถเดินข้ามไม้ได้นะเขาจะต้องไปเปิดประตูตรงห้องนี้นะ ผมบอกไว้ก่อน เผื่อใครกลัวว่าแบบอยู่ฝั่งนู้นแล้วยายมาแล้วยายมันจะเดินข้ามไม้มาไม่ มันต้องไปเปิดประตูนะเพราะว่ายายแกก็ กลัวความสูงไปเหมือนกันนะ ปึ๊บ ผมว่ายายแกน่าจะเกิดแล้วแหละ เพราะว่าผมยิงไปแล้วก็เสียเวลาไปเอากุญแจเอานู่นเอานี่ ปึ๊บ โยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มา ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย แม่งไม่มาว่ะ นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้ว ปึ๊บ โอเคแล้วผมจะลงเลยนะ ปึ๊บ ลงแล้วจ้าคือยายคือข้อดีมันคือตรงนี้แหละคือแบบ อะไรอ่ะคือไอ้ยายมันไม่สามารถแบบกระโดดลงมาที่ห้องน้ำได้เหมือนเราไง โอเคแล้วอาหารนกเนี่ยถ้าถามว่าจำเป็นยังไงเนี่ย คือเราจะเอาของไม่ได้เลยเว้ยถ้านกมันไม่ยอมออกมาเนี่ย วิธีง่ายๆก็แค่ให้อาหารนก และระหว่างที่มันกินเนี่ยเราก็มาเอากุญแจแค่เนี้ย เราก็ไม่ต้องฆ่านกแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ไปหาปืนหรืออะไรอย่างเงี้ย มาป้องกันตัวเลย เพราะคือถ้าเรายิงนกไปเนี่ยเราก็จะ ชิบหายนะเพราะว่ายายแกจะรู้พิกัดนะเหมือนเราถือเท็ดดี้เลยเว้ย แล้ว มันจะมีเสียงหัวใจอะ เวลาที่แบบยายแกตาแดงอะ โอเคเราล่อยายไปฝั่งนู้นใช่ป่ะเราก็มาฝั่งนี้ แล้วผมก็จะทำการขึ้นเลยนะ ผมจะขึ้นฝั่งนี้แล้วกันเพื่อความชัวร์นะ หวังว่ายายแกจะไม่ได้อยู่แถวหลังบ้านนะ ผมหวังว่าอย่างนั้นนะ ถ้ายายมันอยู่มันก็ จะโกงเกินไป เพราะว่าผมล่อยายไปฝั่งอื่นแล้วไง มา ก็ทีนี้เราก็จะทำการ ไปไขห้องนี้ ปึ๊บ มา มึงยังไม่มาใช่ไหม ยังไม่มาเนาะ ยังไม่มาแหละ กูรู้ มึงไม่โกงขนาดนั้นหรอก ได้แผ่นล็อกคีย์ว่ะ กูเสียวว่ะ โอเค ณ จุดๆนี้ผมรู้สึกปลอดภัยแล้ว มาสักทีเฮ้ย โอ้ มันมาแล้ว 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 อ้าว ไม่เห็นกูเหรอ มึงไม่เห็นกูเหรอไอ้ชาย เออดีแล้วมึงไม่ต้องเห็นหรอก เพราะถ้ามันเห็นเราก็จะต้องหนีมันนะ มา ปึ๊บ โยน ไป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 ขึ้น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  นั่นไง มันไม่เห็นนะแบบเนี้ย อาการแบบนี้คือมันไม่เห็นนะ โอเค ตอนนี้ผมผ่านได้แล้วนะ เพราะว่าเราเจอน้ำมันแล้วนะ ก็ไป ผ่านเลยตอนนี้ บางทีผมก็เดินแบบเดินเซียนๆเลยนะ แบบเดินข้ามไปได้ชิวๆเลย แต่บางทีแม่งก็แบบโอ้เสียวชิบหายเลย ก็ต้องเดินแบบเดินช้าๆ เออ โอเค ค่อยๆเดินจะดีกว่า โอเค มึงมาไอ้ยาย กูจะผ่านแล้ว เกมนี้คือมันดีอย่างเว้ย คือเราสามารถขับรถชนยายได้ ผมชอบตรงนี้ว่ะ เฮ้ เสียงดังขนาดนี้ไม่มากูก็ไม่รู้จะพูดไงละ ปึ๊บ เฮ้ สวัสดี ไอ้ยาย ลงละ กูลงละ ตอนนี้กูลงละ ตอนนี้กูลงละ พ่อมึงกับดักเวน ไอ้กับดักเวน กับดักเนี้ยคือมันจะทำให้เราชิบหายได้นะ ถ้าแบบ กำลังหนียายอยู่แล้วติดกับดักเนี่ย จะชิบหายไววอดนะ เพราะงั้นก็แนะนำว่าระวังไว้ก็ดี กับดักถ้าติดแล้วเราสามารถปลดได้นะ แต่ว่ามันจะเสียเวลานิดนึง โอเคนะ จุดๆนี้ผมผ่านได้แล้ว หากุญแจรถ อย่างเดียวก็ผ่านได้แล้วใช่ไหม กุญแจรถผมไปทิ้งไว้ไหนวะ ทิ้งไว้ข้างในดิ เออ ใช่ โอเค จุดจุดนี้นะจุดจุดนี้ผมผ่านแล้ว ปึ๊บ ผ่าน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  ปึ๊บ ชนสามรอบนะ รอบที่สอง โอเค ทำไมมันแลเอียงแปลกๆวะ โอเค ผมผ่านแล้ว 28 นาที เมื่อกี้เหมือนมันบั๊กนะ เพราะว่ามันแบบมันแลเอียงๆยังไงไม่รู้ โอเคนะ ก็คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะ ก็ขออภัยนะ 28 นาทีเลย เพราะว่าแมปแม่งเยอะจริงเว้ย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ เกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยเนาะ ก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย